Good morning เพื่อนๆ เมื่อกี้โบบะมา <laughs> ตอนเช้า IK-Q ไปร้านกาแฟใช่ไหม แล้วด้วยความที่ช่วงเนี้ยมันมันเป็นอะไรที่งงๆ เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนอะไรเงี้ยนะ แล้วโดยปกติตอนช่วงหน้าร้อนอะคือคิวอะก็จะชอบนั่งข้างนอกใช่ไหม แล้วคือตอนนี้ก็ก็ยังนั่งข้างนอกอยู่ในการอ่านหนังสือกินกาแฟวาดรูปอะไรเงี้ย แล้ว IK อะก็ไปนั่ง แล้วสักพักคิวก็ได้กลิ่นตะไคร้เว้ย แล้วคิวก็แบบ ฝรั่งมีการปักตะไคร้เหมือนบ้านเราเหรอด้วยความที่ไมอามี่อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก แล้วคือฝนตกแบบบ่อยมากช่วงเนี้ยมันตกแบบแป๊บหนึ่งแล้วก็หยุดแป๊บหนึ่งแล้วก็หยุดอะไรเงี้ยเนาะแล้วมันเป็นอะไรที่แบบ annoying มากคือแบบมันน่ารำคาญอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่แย่เพราะมันไม่ได้ตกหนักขนาดนั้น เราไปคิวได้กลิ่นตะไคร้คิวก็แบบ ที่นี่เขาปักตะไคร้เหมือนบ้านเราเหรอแบบไม่ให้ฝนตกหรออะไรเงี้ยพยายามคิดพยายามคิดเยอะมากแบบทำไมเป็นกลิ่นตะไคร้ทำไมเป็นกลิ่นตะไคร้พยายามหันมองอะไรเงี้ยแล้วก็แบบฝรั่งมีความเชื่อแบบนี้จริงๆหรอ แต่ไม่น่าจะใช่นะ ไม่น่าจะมีใครสิงตรงนี้ <laughs> คิดเอง คือไม่ได้พูดกับตัวเองนะ คือถ้าพูดก็คือเป็นผีบ้าอยู่ข้างนอก <laughs> มันก็คือแค่คิดแต่หน้าก็คือแบบสงสัยคือมันคิดเยอะอะไรเงี้ย สักพัก อ่ะ ยุง ตะไคร้กันยุง จินตนาการคือแบบโอ้โหไปไกลมาก คือแบบโอ้โหฝรั่งปักตะไคร้จริงเหรอ เขาใช้ตะไคร้ทำไมถ้าไม่มีกลิ่นตะไคร้แถวนี้แล้วคือมันเป็นร้านกาแฟแบบน่ารักอะนึกออกปะแต่เราลืมไปว่าตอนช่วงหน้าร้อนอะเราก็พกยากันยุง ก็กลิ่นเดียวกันกลิ่นตะไคร้โบบะ